ก้มหลายก็สิวินหัวแล้วบัดนี้ เพราะว่าน้ำหูบ่เท่ากัน โอ้ย ก้มหลายก็สิวินหัวอีก ก็เลยสินั่น ก้มหลายก็สิวินหัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นหินปูนในหู แล้วเวลาเราก้มไปก้มมา เอียงไปเอียงมา แล้วมันเฮ็ดให้เราวินหัว เกิดจากน้ำหูบ่เท่ากัน เขาเอิ้น ภาษาหมอเขาเอิ้นว่า เขาว่าหินปูนอยู่ในหู เป็นหินปูนอยู่มันในหู แล้วเวลามันเลื่อนไปเลื่อนมา มันเฮ็ดให้เราน้ำหูบ่เท่ากันว่าซั้นเขาว่า ก็เลยเป็นหูอื้อๆ จั่งใดบุ เป็นบ่ค่อยได้ยินข้างทางนี้ หูบ่ค่อยดี หูบ่ค่อยได้ยินลางเทื่อ อันนี้เงินประเทศมาเลเซียเด้นี่พี่น้อง ประเทศมาเลเซีย คุณยายโฉม สวัสดีค่ะ คุณดาวสวัสดีเด้อ ยายโฉมเอ้ย นี่คุณดาวก็มา สวัสดียายโฉม นี่มันหยังวะ เงินบาท เงินบาท อ๋อ อันนี้เงินบาทเฮา เอาออกต่างหาก เงินบาท เงินเหรียญบาท เงินประเทศเกาหลี โอ้ย อยากนอนพี่น้องเอ้ย อยากนอน สิหาวอยู่บ่เซาจักเทื่อละ <laughs> ลมปากกว้างมายามแล้ว อยากนอนพี่น้อง แต่ว่าสิเอาหันไปทางพี้ก่อนเด้อพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวสิลงไลฟ์เคียงนี่ก่อน หันไปทางพี้ก่อน ลงไลฟ์เคียงนี่ก่อน เคียง เงินนั่นต่างชาติ น้องดาว ประดับฟ้า สวัสดีค่ะ ยายโฉม สวัสดีคุณดาวเด้อพี่น้อง จักหน่อยก็ลงแล้วล่ะ เพราะว่าบ้านนี้ขึ้นบ่โดน บ้านนี้ขึ้นไม่นาน อันนี้อันเหรียญประเทศอังกฤษเด้อพี่น้อง เหรียญอลิซาเบธ เหรียญประเทศอังกฤษ เหรียญประเทศอังกฤษ นี่ยังค่อยเหรียญของประเทศอันเกาหลี เกาหลี เกาหลี นี่ประเทศจีนหรือประเทศเกาหลีก็บ่รู้ เขาให้มา เขาบอกอยู่แต่ก็ลืม แต่โดนโพดพี่น้องเอ้ย โดนหลายก็ลืม เขาบอกว่าประเทศนั่นประเทศนี้เด้อ ป้าเดือนจำเอาไว้เด้อ แบบว่า จำอยู่ตอนเขาบอกนั่น พอเขาเซาบอกแล้วก็แม่นลืมเลย ก็บ่จำคือว่าล่ะพี่น้อง เขาบอกอยู่ปานใดก็ลืม บ่จำดอก บ่จำดอก ลืม ลืมพี่น้อง ลืม เขาบอกอยู่ปานใดก็ลืม นี่ของญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่น ของประเทศญี่ปุ่น ของประเทศญี่ปุ่น 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย